สวัสดีค่ะ พบกับโปรตู่กูรูสุขภาพอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกันยุงลูกน้อยค่ะ ใช้จริงเองทุกชิ้นค่ะ ก่อนไปฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดแชร์ เพื่อกำลังใจให้โปรตู่ด้วยนะคะ คือถ้าในเด็กแรกเกิดเลยนะคะ ก็ไม่อยากให้เป็นครีมเป็นสเปรย์หรือว่าอะไรทั้งหลายแหล่นะคะ มาสัมผัสผิวลูกน้อยคุณนะคะ โปรตู่ก็เลยเออจะแนะนำนะคะ ข้อของน้องนิสาก็จะใช้เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบแผ่นแปะนะคะ ซึ่งไอ้เจ้าแผ่นแปะเนี่ยค่ะ มันจะเป็นสารน้ำมันหอมระเหยธรรมชาตินะคะ ถ้าสมมติใครชอบกลิ่นอ่อนๆนะคะ จะเป็นตัวนี้กลิ่นตะไคร้หอมก็จะแนะนำม็อกซิการ์ดนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้สักสองแผ่นนิดนึง เพราะบางทีมันอ่อนเกินยุงบ้านเรามันดุค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุตินะคะ ท่านไหนชอบแบบกลิ่นแรงนิดนึงนะคะ ก็แนะนำยี่ห้อเสือนะคะ ยี่ห้อเนี้ยเท่าที่สำรวจในท้องตลาดนะคะ กลิ่นแรงสุดแล้วค่ะ ก็คือสามารถนะคะ แปะไปบนเสื้อผ้าน้อง เปล รถเข็นอะไรได้หมดเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะทำมาจากน้ำมันยูคาลิปตัส oil ค่ะ ซึ่งมันก็จะเปอร์เซ็นต์เข้มข้นกว่าม็อกซิการ์ดนะคะ แต่ถ้าโตขึ้นมานิดนึงนะคะ เราก็สามารถทาไปบนผิวหนังน้องได้ที่ประมาณ หนึ่ง ปีขึ้นไป แต่อันเนี้ยเขาก็คือเคลมเลยนะคะว่าก็คือแรกเกิดก็ใช้ได้ เพราะว่าพวกนี้นะคะไม่มีสาร ดี อี อี ที นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยก็มันจะเป็นสารสกัดจากน้ำมันตะไคร้ส้มพวกนี้ก็คือทาไปที่แขนขาเด็กได้นะคะ และนอกจากนี้นะคะ ระหว่างสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นรับประทานอาหารที่ร้านอาหารใช่ไหมคะ เราก็อาจจะเสริมด้วยสเปรย์ตะไคร้นะคะ ฉีดเป็นระยะระยะ แต่ว่าถ้าสมมุติเด็กท่านไหนนะคะ ผิวแพ้ง่าย พวกสเปรย์ตะไคร้อะก็คือแพ้ง่ายเหมือนกัน ก็คือก็ให้หลีกเลี่ยงนะคะ ก็จะใช้เป็นแผ่นแปะหรือว่าเป็นครีมเอาก็ได้ค่ะ อันนี้โปรตู่ใช้ฉีดระหว่างนั่งค่ะ และถ้าลูกน้อยของท่านนะคะ อายุประมาณ สี่ ขวบ ห้า ขวบขึ้นไปนะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลยค่ะ จะเป็นสาร ดี อี อี ที นะคะ ซึ่งไม่ปลอดภัยในเด็กเล็ก อันนี้ย้ำเลยนะคะ ต้องอ่านข้างฉลากให้ดีนะคะ ต้อง สี่ ปีขึ้นไป แต่ว่าประสิทธิภาพกันยุงนี่ก็จะดีกว่าพวกไอแผ่นแปะพวกนี้ได้ค่ะ แต่ทางที่ดีที่สุดนะคะ ก็อย่าให้น้องโดนยุงกัด เพราะว่าในยุงค่ะก็มีเชื้อโรคนะคะ ไข้เลือดออกบ้างแหละ หรือก็ทำให้น้องมีแผลเป็นด้วยนะคะ ทำให้ขาน้องไม่สวย ถ้าท่านไหนนะคะ มีคำถามอะไรก็ฝากไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็โปรตู่ประชาสัมพันธ์นะคะ มีกลุ่มนะคะ ไดอารี่คุณแม่มือใหม่ด้วยก็ไปกดแลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์การเลี้ยงลูก ถ้าท่านอยากรู้เรื่องไหนก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้โปรตู่ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ